สวัสดีครับ นายฮ้อยเเม่งคนบ้านนอกเด้อครับ มื้อนี้นายฮ้อยเเม่งพามาจับงัวเปรี้ยวใหญ่ครับ งัวตัวผู้เลือดร้อยครับผม ก่อนอื่นนายฮ้อยเเม่งขอขอบคุณแฟนคลับ FC เด้อครับ แล้วก็ผู้ติดตามเด้อครับ ที่มาติดตามรับชมรับฟังนายฮ้อยเเม่งเด้อครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับผม มื้อนี้ก็นายฮ้อยเเม่งพามาจับงัวเลือดร้อยครับ ตัวผู้เปรี้ยวใหญ่ตัวนี้ครับผม ตัวนี้อายุมันหลายแล้วครับ ประมาณจาก พ.ศ. 60 ก็ประมาณ 6 ปีกว่าแล้วครับเนี่ย 6 7 ปี 7 ปีที่เข้าแล้วครับเนี่ยครับ ตัวเนี้ยใหญ่สูงท่วมหัวครับพี่น้อง กำลังคุยราคากับเพิ่นอยู่ครับเนี่ย นี่คอกเพิ่นเฮ็ดฟาร์มมาตรฐานครับ หมดไปหลายอยู่ครับเนี่ย ซื้อเหล็กซื้อหยังมาเฮ็ด บัดทีนี้ก็เพิ่นก็ขายออกไปหลายแล้วครับ บ่ ช่วงราคานั้นบ่ไหว ค่าข้าวโพดค่าหยังนะครับ ข้าวโพดค่าเฟียงค่าใช้จ่าย บัดนี้เพิ่นบ่มีคนมาเฮ็ดซอยว่าซั่น ลูกก็ไปเฮ็ดงานว่าซั่น เพิ่นก็เลยคัดออกขายไปหลายแล้วครับผม ตอนนี้มาขายพ่อมันออก มันสิทับลูกมันนะเพิ่นว่า นายฮ้อยเเม่งก็มาเอาไปครับ ตัวนี้มันเป็นเลือดร้อยเด้อครับผม คุยกับเพิ่นเรียบร้อยแล้วครับ ต้อนเข้ามาคอกในนี่ก่อน คอกนี้มันเฮ็ดดีดีครับเนี่ย เอาไว้เฮ็ดซองไว้ถ้าฉีดยาฉีดวัคซีนงัวพร้อม อยู่ข้างๆ ที่งัวแล่นมาเนี่ยครับ เดี๋ยวนายฮ้อยเเม่งปิดประตูไล่เข้าคอกในพุ้น เอารถขึ้นทางพุ้นครับ ก็ขอบคุณหลายครับ FC คนมาติดตามครับ นายฮ้อยเเม่งก็ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ ที่มาติดตามกันครับ เป็นกำลังใจให้กันครับผม ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวก็สิไปคล้องครับ เอารถลงมาแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวที่คล้องตัวใหญ่นี่แหละครับเนี่ย บักเถิกใหญ่นี่ครับ ว่างัวมันมีอายุ แต่ว่ามันยังทับได้อยู่แล้วครับเนี่ย ประมาณจากอีกสักสองชุดน่าจะทับได้ครับ 2 ปี เพราะว่างัวเลือดร้อยใช้งานได้โดนครับ มีพวกกันอยู่ เพิ่นสลับไปสลับมา เพิ่นใช้งานกัน สลับคอกปุ้นคอกพี้เนี่ย เพิ่นใช้งานตก 7-8 ปีพุ้นนะครับ เพิ่นใช้กันได้อยู่ มันก็ยังทับได้อยู่ แต่ว่ามันอยากสิช้าหน่อย แต่ก็ทับได้ครับ ตัวใดมันให้ลูกสวยเพิ่นก็จ่งไว้นานซั่นล่ะ นี่ครับ มีควายน้อยพร้อม เพิ่นสงสารมัน เพิ่นก็ซื้อมาใส่คอกไว้ พู้นน่ะ ฟาร์มเพิ่นพู้นนะครับ หลังคาสูงๆ พู้นน่ะ ฟาร์มใหญ่ฟาร์มเนี่ยครับ เฮ็ดคอกมาตรฐานอย่างดี ก็จั่งว่าแหละครับ งัวมันถูกลงอิหยังลง ค่าใช้จ่ายมันหลายก็ เพิ่นก็สิจดเอฟจดหยัง เพิ่นก็บ่มีคนซอย เพิ่นก็ปล่อยออกไปแหน่ ขายไปหลายชุดแล้วครับ ชุดเนี่ย เนี่ยดำๆ นี่ก็มีครับ ลูกผสมแบงกัสครับ ลูกตัวเนี้ย ว่างัวราคาถอยก็เลยปล่อยเขาขึ้นไปเลยครับ บ่จับเฮ็ดคงเฮ็ดเขาเลยชุดนี้ งัวก็เลือดดีหลายๆ ตัวอยู่ครับเนี่ย ลูกพาน เอา มันสูงคักหลายคนอยู่ก็ย้อนผิดครับ มันบังตัวน้อย สูงท่วมคอกครับตัวเนี้ย ประมาณ 160 โมครับ 160 บวกแน่นอน แล่นสวนหน้าสวนหลังอยู่ครับเนี่ย ดีนะคอกมันน้อยครับ คันมีคอกใหญ่กว่านี้ก็สิยากอยู่ แต่มันก็บ่แคบดอกครับ ตัวผู้เปรี้ยวใหญ่เนี่ย สูงยาวดีแท้ๆ สมเป็นเลือดร้อยเพิ่นอยู่ดอกครับเนี่ย บรามันเทา คล้องได้แล้วครับ ดีแน่ มันเป็นเสียกเป็นปอครับ มันเคยคล้องฉีดวัคซุงวัคซีนนี่หยังแน่ล่ะ บัดทีนี้ก็จูงง่าย พอจูงเป็นอยู่ครับเนี่ย คันมันดิ้นแท้ๆ ก็เอาบ่อยู่ดอกครับ ให้ฮอดห้าคนก็ดึงบ่อยู่ อันนี้แค่คนดึงสองคนหนึ่งก็ดึงอยู่ครับเนี่ย มันเป็นคออยู่ เดี๋ยวไปกลับเสียกแล้วก็มาไล่เอา ทางหลังมันก็ย่างไปเรื่อยอยู่ครับเนี่ย พุ้นน่ะ ความสูงความใหญ่มันครับ สูงท่วมคอก คอกมันก็เมตร 50 แล้วครับนะ มี 60 บวกครับ จักสิบวกเท่าใดแล้วล่ะ เอาพอคร่าวๆ เบิ่งมันยืนอยู่เทียบคนนะครับนะ สูงอยู่ท่วมหัวอยู่แล้ว เป็นธรรมดาครับ ก็อยากไอ้สิดื้อเนี่ย ย่างค่อมหน้าค่อมหลัง เดี๋ยวมันก็ขึ้นครับพี่น้อง งัวใหญ่มันต้องใช้เวลาจักหน่อย ค่อยๆ ประหลอมันขึ้น สิดึงขึ้นก็แฮงเฮาบ่ถึงมันดอก ค่อยๆ ประหลอมันครับ ดันหัวมันเข้าก่อน ขึ้นรถแล้วน่าจะท่วมคอกรถอยู่ครับเนี่ย ยาวตั้งแต่สุดรถอะ เบิ่งทรงเนี่ย เปิดท้ายไปอีก ก็พารอจับกันไปเรื่อยๆ ครับ มื้อนี้นายฮ้อยแมงก็คาแต่ส่งงัวส่งหยังอยู่ครับ ก็เลยมาเฮ็ดไอ้คลิปช้าแหน่มื้อนี้ คาไปส่งงัวเพิ่นแหน่ ออกต่างจังหวัดแหน่หยังแหน่ครับ เดี๋ยวนี้ก็กลับมาก็ฮอดบ้านดึกๆ มืดๆ ค่ำๆ บางเทื่อก็ได้ มื้อนี้ก็พาไล่จับงัวโตอยู่ครับเนี่ยกลับมาฮอดบ้านเพิ่นก็โทรมาก็ ข้ามเพิ่นไว้ก็แล่นมาซื้อเพิ่น ยังเหลืออีกหลายตัวอยู่ครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตอนลงในคอกครับที่จับมาไว้ครับหลายตัวแล้ว สุดที่เหมาฝูงเหมาหยังมาก็ส่งเพิ่นหมดแล้วครับนะสุดนั้นก็ได้ ของมันก็บ่ได้ขึ้นราคาแพงนะครับแต่นี่เพิ่นเห็นหญ้าหลายเพิ่นก็พากันซื้อไปเลี้ยงราคามันเบา เพิ่นก็หวังเอาลูกกับเต้ามันไปซั่นล่ะครับ บ่ได้ หวังว่า สิเอากำลุงกำไร หลายปานนั้นดอก เพิ่นก็ว่าไปเลี้ยงให้ลูกมันออกว่าซั่นเพิ่นว่า เลี้ยงยาวๆเลี้ยงนานๆกว่าสิหมดหญ้าเบิดหยังนี่ครับมันโกงครับบ่อยากย่างเนี่ย ขึ้นไปแล้วก็ยังถอยหลังลงอยู่ ต้องเดี๋ยวค่อยไปเลาะมันขึ้นเอาครับพี่น้อง ลุกขึ้นยืนแล้วต้องใช้เวลาจักหน่อยงัวมันตัวใหญ่ครับต้องค่อยไปเลาะมัน คันบ่ขึ้นก็ ต่อให้คน4-5คนก็ดึงบ่ขึ้นครับคันมันยืนอยู่ซื่อก็ได้ ต้องค่อยๆตู้มันขึ้นจั่งซี้ล่ะ ก้าวแล้วครับพี่น้อง ยังบ่อยากก้าวอยู่ดอก นอนทิ้งตัวอีกแล้ว ขึ้นเสร็จแล้วก็มา นายฮ้อยเเม่งเอามาลงบ้าน เบิ่งความใหญ่ความสูงของมันครับเนี่ย เบิ่งซื่อคือสิน้อยเดี๋ยวมันย่างเข้าฝูงให้เบิ่งว่าไปเทียบกับงัวแม่ งัวนางัวหยังทำมันสูงสูงใหญ่หลายปานใด มาออกจากบ้านเพิ่น ว่ามันเฒ่าแล้วลืมฮอดเอา ใบเลือดร้อยมันมาครับเดี๋ยวสิกลับไปเอากับเพิ่นอยู่ดอกแต่ว่ามันก็เฒ่าแล้ว พู้นนะครับความใหญ่ของมันน่ะสูงท่วมคอก คุณก็มีงัว ที่ซื้อมาไว้ก่อนนะครับสีแดงหัวโล้นก็มีครับนะงัวเอฟงัวหยังเพิ่นนั่นแหละสองตัวสามตัวครับนะ บักเถิกบักเบี้ยวอยู่ฝั่งพุ่นก็มีพุ่นนะมันเห็นกันแล้วตะกุยดินใส่กันอยู่ เบิ่งความใหญ่ของตัวนี้ครับซึ่งใหญ่ซึ่งยาวครับ นายฮ้อยเเม่งก็เบิ่งว่าสวยนะครับตัวนี้ใส่ได้เลยล่ะ ชอบใจอยู่ครับแต่ว่ามันเฒ่าแล้ว ผู้ใดรับได้ก็เอาไปทับได้จักสองคอกได้อยู่ดอกครับเนี่ย สูงงัวแม่ว่าสูงๆครับเนี่ยมันเข้าไปใกล้แล้วอยู่พอเพียงขามันเนี่ย นี่ยืนอยู่นี่ก็บ่แพงเด้อครับพี่น้องเนี่ย17คะแนนนี่หัวโล้นขาวนะครับเนี่ยอีหันข้างมานี่ก็20คะแนนครับพี่น้องเห็นมีเขาเนี่ย นี่หัวโล้นก็25.5คะแนนครับ เนี่ยตัวย่างมานะครับเนี่ยขวางๆสวยๆนะครับงัวบรามันหัวโล้นนะครับแดงๆเนี่ย มีนางอยู่ใกล้ๆกับ 11 คะแนนครับ อยู่ข้างบักเปรี้ยวเนี่ย กลายเป็นงัวน้อยไปเลยครับ สูงพอหัวเข่าเลยมั้ง เบิ่งความใหญ่ของมันครับ เปรียบเทียบกับคนครับ ยืนสวยยืนสง่าดีแท้ตัวนี้ เดี๋ยวสิลองไล่ให้มันย่างเบิ่งครับเนี่ย ผู้ใดอยากทับเอาไปทับก็ทับได้อยู่เด้อครับเนี่ย ตัวนี้ก็ 50 กว่าคะแนนครับพี่น้อง เอาจัก 53 คะแนนครับพี่น้อง เดี๋ยวสิไปตามใบให้ดอก เลือดร้อยแท้ แต่ว่าใส่ได้ก็อีกประมาณจัก 2 ปีสิใส่ได้อยู่มั้ง แต่ว่าจักซ่าเนี่ย สิทับซ่าเนี่ยแหละครับ แม่ลูกย่างมาทางหน้าเลยครับ เดี๋ยวนายฮ้อยเเม่งจะซี้ให้เบิ่ง เนี่ยครับ ตัวเนี้ย 18 คะแนนเนี่ย บรามันหัวโล้นเทาครับเนี่ย อยากสิผอมแน่ ถ้าเพิ่นแยกลูกไปครับตัวเนี้ย ลูกน้อยย่างมาตัวนี้เลยนะครับ นี่ลูกน้อยมันนะ แม่มันไปทางไสพุ้น ทางอูอยู่ข้างหลังพุ้นนะ นี่นายฮ้อยเเม่งกำลังกระเตาะมา ตัวมีเขาปุ่มๆ นี่ครับ แม่ลูกมันเนี่ย ตัวนี้ครับเนี่ย ตัวนี้ 22 คะแนนครับ แม่ลูกอะ แม่บัดโบดดี ลูกตัวผู้ครับเนี่ย นี่ตัวนี้ก็อ้วน เบิ่งไปเนี่ยแล้วครับพี่น้องเนี่ย อีมีเขาเนี่ย เนี่ยครับ 20 คะแนนครับพี่น้อง บ่ต้องไปเบิ่งอื่นไกลเนี่ยดอก บ่มีลูกติด บ่มีหยังก็บ่ได้ท้องไปครับ เบิ่งเนี่ยไปโลด พู้นย่างไปพู้นแล้วครับนะ อีหัวโล้นทางหลังพุ้นก็ 22 คะแนนเลยครับเนี่ย แต่ว่าน้องชายเพิ่นเอาไปแล้วครับเนี่ย ตัวแล่นมาเนี่ยครับเนี่ย งัวจดเอฟครับตัวหั่นนะ พู้นแม่ลูก คู่แม่ลูกที่นายฮ้อยเเม่งบอกครับเนี่ย เนี่ยครับเนี่ย คู่เนี่ย 22 เนี่ย คะแนน 22 แต้มครับ คุยกันได้ครับ บ่แม่นคำคำเดียวครับ คันบ่ไกลส่งให้อีก เบ้าดำพร้อมบักเนี่ย บักแพนด้า พู้นคอกหนึ่งมันมายืนเบิ่ง บักเปรี้ยวอีกคอกหนึ่งครับ มายืนเบิ่งกันอยู่หั่นนะ พามาจับงัวอีกเขตทางหนึ่งนะครับ ตัวเนี้ย มานายฮ้อยเเม่งมาเขตทางติดต่อกับสระบุรีนะครับ นี่ก็เลี้ยงไปตั้งนานแล้ว นายฮ้อยเเม่งบอกให้ขาย ให้ขายก็บ่เชื่อนายฮ้อยเเม่ง ก็มาซื้อเพิ่นราคาเก่าแล้วครับ เลี้ยงมาต้อง 3-4 เดือน มันเป็นงัวไทย เลี้ยงได้มันก็อ้วนขึ้นซื่อๆ หังบ่ใหญ่ขึ้นหรอกครับ มันไปซื้อจากใดมาบุเนี่ย บ่ได้ถามสอเพิ่นดอก เพิ่นให้มาซื้อก็มาซื้อเพิ่นนั่นล่ะ เกี่ยวหญ้าให้กินดีๆ อยู่ติดบ้านเลย คอกก็น้อยๆ บ่ได้ออกไปทางไหน เพิ่นเฮ็ดไร่มันหมดแล้วทางเนี้ย เนี่ย นายฮ้อยเเม่งก็ให้ไปแต่นาแล้วก็กลับมาซื้อราคาเก่า ก็เสียเวลาเลี้ยงซื่อๆ ครับ นี่อายุดีแต่ว่าโตบ่ใหญ่แล้วครับเนี่ย แล่นมาเนี่ยครับเนี่ย เนี่ยโอ้ยพาปลามันอีกแล้วโอ้ยตายตายดีนะเป็นมันเจ้าของเพิ่น ดึงบ่อยู่ครับพี่น้องเนี่ยมีตะพายได้ก็ดึงบ่อยู่ เสือกสองเส้นดึงกำลังมันก็บ่อยู่ครับมันบ่เคยจูง เพิ่นเอิ้นว่าแทงถิงเนี่ยอายุดีครับเบิ่งสิก็ยังโตใหญ่อยู่ดอกเนี่ย ขึ้นรถแล้ว สูงจากประมาณเมตร 20ได้อยู่มั้งครับเนี่ยได้อ้วนซื่อๆ ตัวห่างกับ 15.5 แต้มครับ ราคาเบาๆครับมันเป็นลูกไทยครับ มึงเป็นเนี่ยไปโลด เหลืออีกตัวนึงนะครับที่ว่าเพิ่นมาเลี้ยงคู่กันไว้ แนว เราก็บ่เคยซื้องัวมาเลี้ยงจักเที่ยเนาะเห็นเขาว่าพาไปซื้อก็เห็นเป็นงัวก็ซื้ออย่างเดียว ซื้อมาแล้วก็เลี้ยง ซื้อมาแพงก็มาขายขาดทุนครับเพิ่นก็บ่ว่าดอก จำเป็นเพิ่นก็ฮู้ราคาอยู่เคยไปสอบถามตามบ้านพี่บ้านน้องอยู่เพิ่นก็เอิ้นพี่น้องเพิ่นมาเบิ่งอยู่ ตามสภาพครับ กำลังเปิดหน้าคอกออกมาอยู่เฮ็ดคอกขังกันแยกกันไว้ นางที่ใกล้ผสมแล้วครับแต่ว่าตัวน้อยเดียวมันเป็นงัวไทยครับ ไทยกะจี้ไทยแก่บ้านเฮาอะล่ะ บ่ฟังกันแล้วพุ่นนะ แดงกับปลามันอีกแล้วมันเพิ่นกำลังสิติดขึ้นแตกใบหลายแล้วครับเนี่ย เอาพานเพิ่นดีแล้วเจ้าของเพิ่นเร็วครับเนี่ย เบิ่งจังซี่คือใหญ่ครับนั่นแล่นเขาหาคนละตัวน้อยเดียว 5.5 คะแนนครับพี่น้องตัวเนี้ยออกมาข้างนอกก็ยืนมาพอเพียงแอว ครับ นายฮ้อยเเม่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับผมครับสวัสดีครับผม